ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ได้ทราบจากนอร์ทกรุงเทพโพล เปิดผลสำรวจระบุ ข้อมูลที่น่าสนใจอันนี้นอร์ทกรุงเทพโพลนะ อาจารย์สานิตสิริวิสิทธิ์กุลหัวหน้าศูนย์สำรวจความเห็นนอร์ทกรุงเทพโพลบอกไปสำรวจ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาก่อนวันเลือกตั้งหนึ่งวัน
ค่ะ
เป็นการสำรวจเรื่องการสนับสนุนต่อพรรคการเมืองต่างๆ ท่านผู้ชม โดยตั้งคำถามว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาหกหก ท่านสนับสนุนพรรคไหน เรียงลำดับจากหนึ่งถึงสิบ อันดับหนึ่งคือพรรคประชาชน
ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์
อันดับสองคือ เพื่อไทย
สิบหกจุดสี่
ภูมิใจไทย
สิบสี่จุดเก้า
รวมไทยสร้างชาติ
เจ็ดจุดหนึ่ง
ประชาธิปัตย์
เจ็ดจุดหนึ่ง
ขณะที่ก็ยังถามต่อไปถึงผู้สนับสนุนว่ายังคงสนับสนุนพรรคการเมืองที่ชื่นชอบหรือไม่ ผลปรากฏว่าพรรคเพื่อไทย
ประชาชนให้การสนับสนุนแน่นอนเนี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่แน่ใจ
ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน
ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แปลงเป็นภาษาข่าวก็คือยังไง เปลี่ยนจากแดงเป็นส้มหรือไม่หรือไปพรรคอื่น พรรคประชาชน
มีผู้สนับสนุนแน่นอน สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนี้น่าแปลกใจอันน่าน่าสนใจมาก เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุนพรรคประชาชนเนี่ย
ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วไม่แน่ใจ
สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
นั่นแปลว่าคายส้มเหรอ
อืม
เนี่ย เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุนเนี่ยห้าสิบสามจุดแปด ภูมิใจไทยเนี่ย
มีผู้สนับสนุนแน่นอน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน
สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
พลังประชารัฐ
ยังคงสนับสนุนแน่นอนเนี่ย สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน
อืม
ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่ประชาธิปัตย์
สนับสนุนแน่นอน สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
รวมไทยสร้างชาติ
สนับสนุนแน่นอน สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าถ้าเราดูเฉพาะเอาว่าเปลี่ยนใจอะ
อืม
เอาว่าเปลี่ยนใจ เพื่อไทย มีคนเปลี่ยนใจเลิกสนับสนุนแล้ว
ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
พรรคประชาชน
เปลี่ยนใจเลิกสนับสนุน ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ภูมิใจไทย
สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
พลังประชารัฐ
ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ประชาธิปัตย์
สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
รวมไทยสร้างชาติ
สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่คือนอร์ทกรุงเทพโพล
ค่ะ
อ้าวน่าสนใจ